เขายังรักคุณหรือเปล่ามาดูกันนะ มันมีสามสัญญาณนะคะ ที่จะทำให้รู้ว่าเขายังรักคุณหรือเปล่า ข้อแรกค่ะ ทุกครั้งอะค่ะที่คุณมีปัญหาเขายังอยู่ตรงนั้นกับคุณไหม เวลาคุณไม่สบายใจ คุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่หรือคุณจะต้องไปทำธุระอะไรที่สำคัญ เขาอะค่ะยังอยากที่จะอยู่เคียงข้างคุณหรือเปล่า หรือคอยที่จะโทรเช็คคุยกับคุณตลอดเวลาว่าคุณยังโอเคอยู่ไหมนะและข้อที่สองค่ะ คือเขาอะค่ะตั้งใจฟังในสิ่งที่คุณกำลังพูดหรือสื่อถึงสิ่งนั้นนะคะ มีปัญหาอะไรก็ตามนะคะ เขาฟังและเขาจับใจความและเขาเข้าใจว่าลึกๆแล้วอะค่ะ คุณต้องการอะไรกันแน่ อันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ว่าเขาตั้งใจฟังในสิ่งที่คุณนะคะต้องการจะสื่อสารและข้อที่สามค่ะ เมินเฉยกับคุณเมื่อไหร่นะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เขาก็รู้สึกเฉยๆ คุณจะพูดคุณจะทำอะไรก็ตาม เขาก็รู้สึกไม่สนใจเลยนะคะ นั่นแสดงว่าตัวเขาไม่รักคุณ คุณลองไปเช็คดูนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ หากคุณนะ รู้สึกว่าแฟนของคุณเขาไม่ได้รักคุณแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณ คุณกลับมาดูแลตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็เติมเต็มตัวเองให้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ LadyJu เชื่อว่านะคะ ทุกคนนะคะ คู่ควรกับรักที่ดีนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ